สวัสดีค่ะ กินไปคุยไปนะคะ วันนี้ จะมืดมืดนิดหนึ่ง วันนี้มากิน ขนมจีน เห็นไหม ขนมจีน กับน้ำยาแกงไก่ แล้วก็มีผัก เยอะมาก ผักเยอะแยะ ผักเยอะแยะเลย น่ากินมากเลยค่ะ แม่ทำ ลองก่อน วันนี้ไปทำบุญมา ทำบุญที่วัดมา ไม่ได้กินข้าวมาหรอก ไม่ได้กินข้าวที่วัดมาหรอกค่ะ มากินที่บ้าน มากินแกงไก่ ผม ทำไมผมเยอะจัง แม่แฟนทำแกงไก่กะทิ ทำแกงไก่ขนมจีน อร่อยมาก ดูอ่ะ กินกับข้าวก็ได้ จริงๆมันก็เป็นกับข้าวแหละแต่ชอบกินขนมจีนมากกว่า อร่อย ผัก สะระแหน่ เข้ากันจนแบบ อร่อย ปักไปอ่ะ ตัวบักยาว
เขาผักเขาก็กินเผ็ด
มีสิ่งแปลกปลอมมีสิ่งแปลกปลอมมา วันนี้กินในห้องข้างนอกไม่ไหวร้อนมาก แบ่งผักไปให้ก่อน สูนเอา มาค่ะ เอาขนมจีนมาใส่อีก ปลาหน่อยนึง กลัวไม่เผ็ด กลัวไม่เผ็ด ใส่นิดหน่อย มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ กินต่อ กินต่อค่ะ อร่อย ขนมจีน สองจับไม่พอ อร่อย กินแบบสะใจ อืม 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 แกงก็มีนะ เทใส่หมดเลย นี่ สะใจ สะใจมาก ได้ สองผักเนี้ย ผักแพรวกับสะระแหน่ เวลาเรากินอ่ะ มันทำให้เราแบบ กินของได้เยอะมากอะ เหมือนตัวกระตุ้นอาหารเลย จริง อร่อย ชอบกิน สุดยอดมาก ลูกชายนอนตั้งแต่9 โมง ยังไม่ตื่นเลย ทำบุญก็ไม่แล้วเสร็จ กลับมาก่อน ง่วงนอน ไก่อร่อยมาก ไก่บ้าน ไก่บ้านเลี้ยงเอง พ่อเขาเลี้ยง อันนี้คือ ไก่บ้านจริงๆ แต่ถ้าเราซื้อตามตลาดนัดตามตลาดอ่ะ มันจะไม่ค่อยบ้านเนาะ เป็นไก่ผสมมั้ง มันกินแล้วมันไม่ค่อยเหมือนอ่ะ แต่เขาก็บอกว่าไก่บ้าน
ใส่พริกป่นไป ยอดเลย เหงื่อออกแบบ
ดีนะ พริกแกงมีแค่นั้นอ่ะ
โอ้
ถ้าพริกแกงเยอะกว่านั้น
ก็ใส่พริกป่นไปอีกตั้งเยอะเลยพริกผงอ่ะ
ไป
น้ำเย็น
น้ำหมด เหลือขวดสุดท้าย แม่เอาไปเนี่ย แม่ไปทำบุญ
มียุงบิน
เราจะมาใส่กางเกงในเดินผ่านกล้องอย่างนี้ไม่ได้หรอ
กล้องไหนอีกอ่ะ เอา
เดินไปเดินมาเนาะ แต่กางเกงในตัวเดียว จะโดนแบนเนี่ย อืม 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 อืม
ยัง
จ้ะ
ก็ ชัวร์
ตอนนี้นะ เห็นผู้ชายอะ เหมือนอะไรรู้ป่ะ เหมือนหมาเห็นปลากระป๋องเลย ทำอะไรไม่ได้หรอก ท้องอยู่ มันก็อ่อยอะ เดินอ่อยทั้งวันอะ บ๊ายบายค่ะ อร่อยมาก